สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Giff Inspire นะครับ วันนี้เราได้เห็นว่าชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถขับเคลื่อนได้ด้วยความฝันจริงๆนะครับ ผมคุยมาตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงนี้เนี่ยผมจับใจความได้ชัดเจนมากว่าคุณเกรียงไกรไม่เคยลืมเลยว่าตัวเองมีฝันอะไรตั้งแต่เด็ก นั่นก็คือความฝันที่อยากจะมีรถเป็นของตัวเองนะฮะ
ครับ
เลยตัดสินใจหันเหตัวเองเนี่ยมาเข้าสู่ธุรกิจของกิฟฟารีน พอเข้ามาทำปั๊บจากวันเริ่มต้นที่แฟนทำก่อน ตอนนี้ตัวเองมาช่วยแล้วเนี่ยความฝันของเราเป็นจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ครับ
และได้รับอะไรไปแล้วบ้างจากกิฟฟารีนครับ
เริ่มต้นด้วยความฝันนะครับ ความฝันที่ฝันไว้นะครับ อยากจะได้รถยนต์ครับ รถ รถยนต์ที่คุณภาพดีๆครับ
อ่า
ตอนนี้ได้รถยนต์สองคันครับ
อ่าจากเดิมต้องต้องการคันเดียว
ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้ได้สองคันแล้ว
ก็ ผม ผมขับคันหนึ่งแล้วก็ซื้อให้แฟนคันหนึ่งครับ
ครับอืมอันเรียกว่าเป้าหมายแรก
แล้ว ใช่ครับเป้าหมายแรก
สำเร็จแล้ว
ครับผม
กับกิฟฟารีน
ครับ
ใช้เวลาในการสร้างเป้าหมายตรงนี้กับกิฟฟารีนเนี่ยทำให้มันเป็นความจริงประมาณกี่ปี
สาม ปีครับ
สาม ปีเรียกว่าเราลงทุนตรงเนี้ยกับการทำธุรกิจที่ไม่ได้ใช้สตังค์มาก
ใช่ครับ ครับ
สาม ปีความฝันที่หนึ่งเป็นความจริงละอ่ะเล่าต่อได้เลยครับ
ครับ แต่ความฝันที่สองครับ อยากจะได้บ้านที่เชียงใหม่ครับเพราะว่าบ้านผมภูมิลำเนาเดิมอยู่จังหวัดเชียงรายครับแล้วแฟนก็เป็นคนจังหวัดลำปาง
ครับ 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 ครับ
นะครับ
เชียงใหม่ก็จะอยู่ตรงตรงระหว่างทาง
ใช่ครับ ระหว่างทางกึ่งกลางของเชียงรายแล้วก็ลำปาง
ครับ ครับ
แล้วก็เราชอบเชียงใหม่ครับ เพราะว่าเชียงใหม่ ภูมิทัศน์สวยงามนะครับเป็นเมืองที่น่าเที่ยวน่าอยู่ใช่ครับ
แล้วก็ทุกอย่างลงตัวนะ ครับการคมนาคมอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม
ก็เลยอยากมีบ้านที่เชียงใหม่ นี่เป้าหมายที่สอง
ใช่ครับเพราะว่าการทำงานซึ่งเราทำงานทุกวันอยู่แล้วนะครับ
แล้ว
มองขับรถผ่านไปหมู่บ้านจัดสรรแล้ว เราอยากจะได้บ้านครับเกิดความ
ครับ
ความใฝ่ฝันครับว่าอยากจะได้บ้านที่เชียงใหม่สักหลังหนึ่งครับ
ครับ
ก็เป็นเป้าหมายที่สอง
ครับ
ตอนนี้ก็เกือบจะได้แล้วครับ
อืม
<chuckles> ครับ
ในเวลาไม่นานนี้เองเนาะ
ใช่ครับประมาณปลายปีจะซื้อบ้านที่เชียงใหม่อีกหนึ่งหลังครับ
ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้
ใช่ครับ
อ๋อ ครับ ยินดีล่วงหน้านะครับยินดีล่วงหน้าเท่ากับว่าเป้าหมายที่คิดไว้สองอย่างนี้เนี่ย
<chuckles> ครับขอบคุณครับ
ถ้าผมฟังไปผมก็ปลื้มใจแทนนะครับ
ครับ
รถเนี่ยอยากจะได้สักคันกลายเป็นได้สองคัน
ครับ
แล้วบ้านที่ตั้งใจจะซื้อที่เชียงใหม่ ปลายปีนี้ได้ซื้อแน่นอนนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ได้ และในแต่ละวันวันนี้ เราเคยวิเคราะห์ไหมครับว่ากิฟฟารีนได้ให้อะไรกับชีวิตของเราบ้างวันนี้
Giffarine ให้ความสุขในเรื่องของการทำงานครับ เพราะว่าผมทำงานสม่ำเสมอ มีความสุขดีครับ
อืม
ซึ่ง
<coughs>
ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ แล้วทีมงานที่ตามเรามาก็มีรายได้เช่นกัน ผมก็มีเป้าหมายแล้วก็ ความต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะช่วยทีมงานครับให้ประสบความสำเร็จตามมาครับ
มันเหมือนว่าพอเราสำเร็จแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เราไม่สนุก
ครับ
เท่ากับมีคนมาสำเร็จกับเราเยอะๆหลายๆคนประสบความสำเร็จกับเราเยอะๆหลายๆคนนะฮะนั่นก็คือเป็นเป้าหมายที่เราวางเอาไว้
ครับใช่ครับ ครับ
เพิ่มเติมด้วยเคยถามตัวเองไหมครับว่าแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้เรามีวันนี้ได้เนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไร
มาจาก อ่ะ คุณพ่อคุณแม่ครับครอบครัวครับ
ครับ
เพราะว่าเริ่มต้นครอบครัวคือ เขาไม่ห้ามเลยครับที่จะทำธุรกิจกิฟฟารีนเพราะว่าคุณ
ครับ
คุณแม่จะบอกเลยครับว่าถ้าเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็เป็นอาชีพที่เรารัก เป็นอาชีพที่เราชอบ ทำไปเถอะครับขอให้เป็นอาชีพที่ดี
ครับ ครับ
ครับผม ในเรื่องของครอบครัวครับ อยากจะทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขด้วยครับ แล้วก็ครอบครัวที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่จะมีแฟนครับ แฟนแล้วก็ตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่ด้วยครับ
อืมสมาชิกใหม่
ใช่ครับ มีสมาชิกใหม่แล้วก็มีกำลังใจเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจเริ่มต้นจริงๆน่าจะเกิดจากครอบครัวของเราคืออยากให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข
ใช่ครับ
มีความสบาย
ครับผม
และพอเราเริ่มที่จะมีครอบครัวใหม่นะกำลังจะมีลูกหรือที่จะลืมตามาดูโลกในอีกไม่ไม่นานนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งแรงบันดาลใจเลยทีเดียวนะครับถ้าถามต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าเคล็ดลับที่ทำให้คุณเกรียงไกรเดินทางมาจนถึงความสำเร็จในวันนี้ได้เคล็ดลับการทำงานของคุณเกรียงไกรอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ ผมจะมีการวางแผนก่อนการทำงานครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ลงมือทำสม่ำเสมอ
ครับ
มีวินัยในตัวเองครับแต่ละวันจะวางแผนไว้ล่วงหน้าครับว่าวันพรุ่งนี้จะทำอะไรอยู่ตลอดครับ
ครับ ครับ
แล้ววางแผนกับตัวเองแล้วก็วางแผนกับทีมงานด้วยครับ นอกเหนือจากที่เราช่วยตัวเองแล้วเราช่วยทีมงานด้วยครับผม
ครับท่านผู้ชมคงนั่งฟังเราพูดคุยกันมานานพอสมควรแล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะรู้สึกเห็นแต่ความราบรื่นในการทำธุรกิจหรือในการทำงานถามจริงๆครับว่าทำไปแล้วเนี่ยมีบางช่วงเวลาที่คุณเกรียงไกรเคยรู้สึกท้อบ้างไหมฮะ
มันก็มีบ้างนะครับ
มีบ้างเราข้ามผ่านช่วงเวลานั้นได้ยังไง
เพราะว่าจากการที่เราท้อบางเวลานั่นก็คืออาจจะเป็นแค่ช่วงแรกๆนะครับ
ครับ
แต่ความฝันของเรามันใหญ่กว่า
ครับ
ลูกท้อนะครับผมก็เลยตัดลูกท้อออกจาก
ครับ
ออกจากร่างกายของเราไปเลยครับ
อืมไม่คิดถึงมันไปเลย
ผมไม่คิดถึงมันครับ
แล้วมองให้มันเป็นเรื่องปกติซะ
ใช่ครับ เพราะว่าความฝันก็คืออยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่เราเอาความท้อเล็กๆน้อยๆมาคิด
ครับ ครับ
มันก็จะมีแค่บางเวลาเท่านั้น
ครับ
ครับผม
นั่นก็คือสิ่งที่เราอาจจะเกิดขึ้นในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นความท้อแท้ไม่มีเลยเพราะว่างานทุกอย่างมันก็ย่อมมีโอกาสที่จะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆ
ครับ ครับ ครับผม
ถือเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
นะครับ มาจนถึงวันนี้แล้วเส้นทางการเดินในชีวิตของคุณเกรียงไกรเนี่ยคงมีบุคคลที่อยู่เคียงข้าง แล้วก็ให้กำลังใจมาอย่างต่อเนื่องเลย อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ ที่ทำให้เราเดินทางมาถึงวันนี้ได้ครับ
ครับ สิ่งแรกนะครับก็ขอขอบคุณ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ ซึ่งให้โอกาสอันยิ่งใหญ่ครับ ซึ่งทำให้ผมได้มาเป็นเจ้าของกิจการร่วมกับกิฟฟารีนครับ
ครับ ครับ
พร้อมกับขอขอบคุณคณะผู้บริหารทุกท่านครับ และที่ปรึกษาทางการตลาดภาคเหนือนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นิตยาประพุทธนิติสาร
ครับ
คุณหมอนายแพทย์ชเนนวนาภิรักษ์ครับ
ครับ
ซึ่งให้คำแนะนำที่ดีมาโดยตลอดครับ
ครับ
พร้อมทั้งขอบคุณ upline ครับ upline ต้นสายครับ คุณสมบูรณ์ คุณทันชนกแดงรอด คุณวิชิต คุณโอลาสวรรค์บุญเพ็งครับ คุณเอกชัยนนท์คำครับ แล้วก็ทีมงานที่น่ารักทุกท่านครับ ที่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาโดยตลอดนะครับ พร้อมกับ sideline ทุกท่านครับ ที่เป็นมิตรที่ดีแล้วก็ให้ความอบอุ่นที่เข้ามาในบ้านสีฟ้ากิฟฟารีนหลังนี้ครับ
ครับ วันนี้เราเป็น Paradise นะครับตั้งแต่อายุยังไม่ถึง
ครับ
สามสิบ เลย
ครับผม
นะครับ เป้าหมายต่อไปในธุรกิจกิฟฟารีนที่วางเอาไว้ในอนาคต เรามองตำแหน่งอะไร และเรามองเป้าหมายอะไรในกิฟฟารีนต่อไปฮะ
เป้าหมายที่
เพราะเมื่อกี้บอกรถมันได้แล้วนะ
ใช่ครับ
บ้านก็ได้แล้วนะปลายปีจะซื้อ
ครับ
ทีมงานก็ตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะต้องสร้างให้เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ทีนี้เป้าหมายส่วนตัวในขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราเรามองยังไง
เป้าหมายส่วนตัวนะครับ จะขึ้นตำแหน่งต่อไปก็คือ Exclusive Paradise ครับ
ครับ
ประมาณปลายปีหน้าครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้สร้าง Gold Star ลอยไว้สองนะครับแล้วก็มี
ครับ
Paradise คุณภาพขึ้นมาอีกหนึ่ง
ครับ
เราวาง แล้วก็ตอนนี้สร้างอีกสามสายครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นมาปีหน้าน่าจะไม่พลาดครับ ต้องทำให้ได้เลยครับ
ครับ โอ้ยอีก อีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับก็จะขึ้นสู่ปีหน้าละและปีหน้าผมเชื่อว่า
ใช่ครับ ครับผม
Exclusive Paradise เนี่ย คุณเกรียงไกรได้เป็นแน่นอน
ครับ
นะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับก็คือจากที่มีทีมงานตามเรามาครับ เราก็อยากจะช่วยทีมงานให้ขึ้นตำแหน่งและมีรายได้เหมือนกันครับ
ครับ ครับ นั่นก็คือสิ่งที่ตั้งใจนะครับคุณเกรียงไกรมาได้ทุกสิ่งทุกอย่างในกิฟฟารีนเนี่ย
ครับผม
เรียกว่าเกินกว่าที่ตัวเองคิดเอาไว้แล้ว แต่ว่าเห็นว่าก็ยังมีรางวัลพิเศษพวกการท่องเที่ยวที่ได้รับจากกิฟฟารีนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับชนะการแข่งขันท่องเที่ยว
ครับ
Junior Mini Rally Reward ครับไปเที่ยวที่ฮ่องกงครับ
ครับ ครับ
ชนะการแข่งขัน Fantastic ฮ่องกง Award ครับ
ครับ
แล้วรอบที่ผ่านมาครับ ชนะการแข่งขัน
ไปเกาหลี
แฟนตาติกปักกิ่งครับ
ปักกิ่งอ๋อครับครับ
ใช่ครับนอกเหนือจากที่ตัวเองชนะการแข่งขันครับก็จะมีทีมงานที่ชนะการแข่งขันเหมือนเราครับ
ครับ
จะมี Junior Mini Rally Reward สิงคโปร์
ครับ
Fantastic สิงคโปร์ Award
ครับ
แล้วก็ Fantastic เกาหลีครับ
ครับเรียกได้ว่าการท่องเที่ยวในลักษณะแบบเนี้ยชีวิตของคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยชื่นชอบมากๆเพราะถือได้ว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆและก็เป็นประสบการณ์ดีๆให้กับตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจนี้ได้ทั้งเป้าหมายได้ทั้งสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้เป็นทรัพย์สิน
ครับผม ครับ ครับ
ได้ทั้งรายได้ได้โอกาสในการท่องเที่ยวแล้วก็ได้คุณภาพชีวิตที่สำคัญก็คือได้มีโอกาสช่วยเหลือทีมงานที่มาอยู่กับเราให้เติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับท้ายที่สุดนี้อยากจะให้คุณเกรียงไกรฝากข้อคิดอะไรดีๆถึงท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับที่อยากจะประสบความสำเร็จตามความฝันที่เขาได้ตั้งเอาไว้อยากให้ฝากข้อคิดให้กับท่านผู้ชมสักนิดครับ
ครับ ครับสำหรับตัวของผมเองนะครับผมจะมีความฝัน เป็นเป้าหมายครับนั่นก็คือเป้าหมายจะชัดเจนในเรื่องของ รายได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราอยากได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นรถบ้านนะครับ จากนั้นมีวิธีการทำงานที่สม่ำเสมอครับมีการวางแผนที่ชัดเจน และลงมือทำอย่างต่อเนื่องครับ
ท่านผู้ชมครับบทละครชีวิตของคนหนึ่งคนนี่นำมาซึ่งข้อคิดต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้เป็นคนที่ใช้ความฝันในการขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตของเขาได้เป็นอย่างดีและผมเชื่อว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านมีความฝันเช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเราท่านจะสามารถดำเนินชีวิตของท่านไปได้อย่างมีความสุขแน่นอนครับวันนี้ทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับคุณเกรียงไกรด้วยเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองนะครับและในโอกาสนี้นะครับผมเองเชื่อว่าท่านผู้ชมคงกำลังรอคอยว่าครั้งต่อไปแรงบันดาลดีๆแรงบันครั้งต่อไปแรงบันดาลใจดีๆจากรายการของเราจะเป็นอะไรต้องคอยติดตามกันนะครับวันนี้ผมและคุณเกรียงไกรคงต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ